And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 Champion League หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับผมซีซั่น สองร้อยห้าสิบเอ็ด Newbie Freestyle ครับค้นฟ้าคว้าดาวไม่มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันเราจะได้แชมป์หน้าใหม่ทุกครั้งในซีซั่นนี้นะครับผมสายบนเนี่ยเราได้คุณเว้นไปรอชิงแล้วนะครับเรามาดูสายล่างครับจะเป็นใครเข้าไปชิงระหว่างคุณปื้มพบกับคุณแท็บนะครับผมไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมแท็บครับ มาจากครับครับฝากเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมปลื้มมาจากคลับสี่กุมารฝากเชียร์ด้วยครับ
ผลงานใน บี ซี แอล ของทั้งสองท่านนะครับฝั่งของคุณแท็บเนี่ยลงแข่งมา หก ครั้งนะครับนี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งที่สองนะครับผมส่วนฝั่งของคุณปื้มเนี่ยลงแข่งไป สิบสี่ ครั้งนะครับตั้งแต่ภาค PES นะครับผมนี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งที่สามนะครับผมเคยเข้าชิงมาครั้งหนึ่งแต่ก็อกหักได้รองแชมป์ไปนะครับมาดู line up นะครับฝั่งของคุณแท็บใช้ สี่ สอง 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 นะครับผมประตูเป็นดีด้าครับคู่เซนเตอร์เปาโลมาดินีกับลิโอเฟอร์ดินานครับแบ็กซ้ายนูโน่เมนเดสแบ็กขวาโอ้โหอารอนวานวิซาก้าครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับเซอร์จิโอบุสเกตนะครับ ซี เอ็ม เอฟ อีกคนหนึ่งนะครับผมวิตินยาครับกลางรุกสองคนนะครับคารุมิโตมะกับโยฮันคาฟคู่หน้าเป็นคิเดนเอ็มบัปเป้กับกาเลตเบลนะครับส่วนฝั่งของคุณปื้มนะครับหลัง ห้า ท้านรกครับ ห้า สอง สาม นะครับประตูเป็นเอ็ดวินฟานเดซาครับเซนเตอร์สามคนนะครับโรนัลอาราโคบักบักนะครับอเลสซานโดเนสตาและลิดิยงตูลามครับแบ็กซ้ายนูโนเมนเดสแบ็กขวาฟิลิปลามกลางรับปาติกเวล่าเล้ามีพาวเนตเวตยืน ซี เอ็ม เอฟ ต่ำนะครับผมสามประสานหน้าครับเปเล่ยืนสูงสุดตั้งหน้าต่ำนะครับขนาบข้างด้วยลุยซัวเรสและคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมกินข้าวไปอาบน้ำไปรับชม บี ซี แอล ไปบอกเลยว่าอร่อยสุดๆนะครับ <laughs> อ้าวโดยเฉพาะซีซั่นนี้นะครับเราจะได้เห็นผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่ทุกๆครั้งนะครับผมแต่ว่าบางครั้งก็อาจจะมีซีซั่นที่ทำให้เป็นการแก้ตัวของผู้แข่งขันบางท่านที่เข้าไปชิงแล้วแต่ก็อกหักไปนะครับผมเช่นคุณปื้มนะครับผมวันนี้จะแก้ตัวเข้าไปชิงได้อีกหรือเปล่านะครับอ่ะเกมเริ่มแล้วนะครับฝั่งของคุณแท็บเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดโอ้สวยนะเนี่ยดูเผินๆเหมือนมิลานนะครับไม่ใช่นะฮะแดงตัดดำนี่มันดุดีเลยเกินนะครับผมอ่ะจังหวะทำชิงมาสวยๆครับผมแล้วยิงก่อนเลยติดแท็บซ้ำอีกทีหนึ่งเข้าไปเฉยเลยเอาเอาเอาเพแรกก็มาเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับคุณแท็บจากโยฮันไครฟ์ โอ้โหช็อตแรกนี่ จังหวะต่อบอลมาและทำชิงนี่ไม่โดนสกิดไม่โดนแย่งเลยนะครับไม่เสียบอลเลยนะครับดูฮะโอ้โหดูฮะเคาะจังหวะสั้นๆแล้วยิงบดๆไป โดนบังอยู่นะครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาเนี่ยถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยเนสต้าบังอยู่นะครับผมเซฟยากแต่ในเกมไม่รู้ว่ามันจะมีผลหรือเปล่านะตัวที่บังอยู่เนี่ยดูฮะตวัดต่อมาบอลสั้นๆเลยครับแล้วเอ็มบัปเป้กดเลยฮะแต่โชคร้ายฮะไปเซฟแล้วเข้าทางของโยฮันครับนะครับฟานเดอร์ซานี่ลุกมาไวแล้วนะครับแต่ว่าเซฟไม่ทันครับเอาละครับขอนำไปก่อนนะครับคุณแท็บพระหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากโยฮันครับครับจังหวะเขี่ยรับสองขีดไปก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับให้ลงมาต่ำๆดักได้สวยครับบุสเกต วันวิสาก้าโอ้วันนี้เราได้เห็นวันวิสาก้าไม่ได้เห็นนานแล้วนะ <laughs> หรือว่ายังขาดแบ็คขวาอยู่หรือเปล่าฮะ เดี๋ยวต้องดูตัวสำรองครับแล้วมีโตมะด้วยมาวิทินยายัดไปครับ one two three ไปออกซ้ายครับเมนเดสมาอีกแล้วครับจังหวะชิ่งเหมือนเมื่อกี้เลยครับมาอีกแล้วครับโยฮันครับยัดไปครับเบลให้โยฮันครับครับยิงเองเลยครับ double touch ซัดเลยโอ้ยว่าบอลไม่ออกมุมเท่าไหร่นะครับผมเซฟได้สำหรับฟานเดอร์ซาครับ คุณเปิมนี่ยังตั้งตัวไม่ค่อยติดนะครับบอลยังไม่ค่อยไปถึงกองหน้าเท่าไหร่นะครับต้องผ่อนออกมาก่อนครับ ค่อยๆคลายปมออกมาครับต่อบอลเคาะไปอ้าวโดนตัดฟาวล์ แจกเลยฮะอาจารย์ <laughs> ไม่ใจดีว่ะจังหวะเสียบ <laughs> ปกติเสียบนี้จะค่อนข้างใจดีนะอันนี้มันโฉงฉางไปนิดนึงฮะ เส้นเส้นสนามนี่เป็นสีแดงเท่ๆเลยนะอันนี้เป็นการตกแต่งสนามนะครับเผื่อบางท่านไม่ทราบนะเออเส้นทำไมสีแดง <laughs> เผื่อบางคนไม่รู้ไง เอาละครับคุณปื้มจะได้เคาะขึงเกมบ้างนะครับจ่ายไปให้โรนัลโดโรนัลโดโดนลิโอเฟอร์ดินานด์ครับรู้ทางกันดีปะ <laughs> ก็ไปในชีวิตจริงเออในในเกมในอนาคตมันน่าจะมีเรื่องของการเข้าใจการรู้จักกันเนาะของนักเตะนะครับแบบเข้าทางกันแบบรู้ทางกันดีอะไรเงี้ยนะอนาคตต้องมีอยู่แล้วแหละนะ ต่อบอลมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณแท็บมีโตมะมาวิตินยายัดไปเบลหาช่องพลิกเราโคเบียดไว้นะครับแล้วบอลยังเข้าทางบัปเป้ครับย้อนมามีโตมะวิตินยา double touch ซัดซอย ไม่เข้ากรอบโอ้จังหวะบุกของคุณแท็บนี่น่ากลัวทีเดียวครับ การต่อบอลหน้ากรอบเขตโทษ พื้นที่แคบๆระยะการชิ่งใกล้ๆนะครับมีความแม่นยำ คือเข้าใจเข้าใจการยืนของนักเตะนะครับเกิดจากการฝึกซ้อมเกิดจากการเล่นบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับจนเป็นความชำนาญนะครับว่าจะต้องเข้าทำแบบไหนทำชิ่งแบบไหนนะครับรู้การเคลื่อนที่ของนักเตะดีนะครับ เบลเก็บไม่อยู่ครับเสร็จเน็ตเวทเลยเวียร่าตวัดต่อไปข้างหน้าครับเอาละได้ บุกบ้างนะครับคุณเปิ้มมาที่เปเล่เปเล่รอจังหวะโรนลโดไปแล้วยกให้โรนัลโดโคไปไม่เข้ากรอบมามันยากไปนิดนึงครับมา แม่สะบัดลูกนี้จริงๆก็มี bullet ใช่ไหมดูครับดึงคึงแล้วก็มันมีเนสต้ามาขวางอยู่ด้วยนะครับ เอาเป็นเลียวเฟอร์ดินานด์นะครับโอ้โหโดนจับตายเลยเลียวเฟอร์ดินานด์กับโรนัลโดวันนี้ ได้ขึงคู่กันแน่นอนนะ ดีด้านะครับประตูของคุณแท็บ เอ้า จะเตะเลียดๆเลยวะ เรียกเพื่อนมารับบอลฮะค่อยๆต่อไปดีกว่า ไปเพื่อความชัวร์ครับเน้นการของบอลเสร็จเลยครับโรนัลโดปาดเข้ามาไม่ถึง เกือบถึงเปเล่เหมือนกัน <laughs> แอบทำเป็นเล่นไปนะฮะเอาละครับสวนมานะครับคุณแท็บโอ้ยโดนดักแล้วยังไงฟาวครับฟิลิปลาม ไปเข้าใส่มิโตมะครับ แต่ว่าไม่มีใบอะไรนะครับผม เปลี่ยนวิธีของบอลครับดึงลงต่ำแล้วก็ยกลงสูง เออมันเป็นจังหวะที่บางคนชอบใช้เนาะเปลี่ยนวิถีบอลไปมาแล้วก็เหมือนเป็นสัญชาตญาณไปแล้วนะเออจังหวะลูก set piece อย่างเงี้ยดึงต่ำแล้วยกขึ้นสูงนะครับเหมือนแบบทำมาจะเป็นพันๆครั้งแล้วนะ <laughs> ก็เลยแบบติดจนชินนะครับแต่บางทีมันอาจจะมีผลบ้างไม่มีผลบ้างต่อการเคลื่อนที่ของนักเตะนะครับเอาละครับบุกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณปื้มก่อนอื่นต้องเอาประตูตีเสมอก่อนเลยโรนลโดพักแล้วพิงได้ไหมออกขวาครับลามลามเปิดเข้าไปข้างในติดลิโอเฟอร์ดินานด์เคลียร์มาเข้าทางมิโตมะครับมาสวยวิทินยาข้างหน้ามีเอ็มบัปเป้กับเบลพร้อมวิ่งครับไปที่มิโตมะ แบ็กซ้ายนูโนเมนเดสเติม one two เอาชนะฟิลิปลามได้ครับมิโตมะไปเส้นหลังครับเอ้าตุลามไม่เข้ามิโตมะยังไงดีให้เมนเดสไหมไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ก็เสร็จ <laughs> ตุลามครับเคลียร์ไปข้างหน้ามีโรนโดหลอกสู้กับลิโออยู่ครับก็ยังเอาชนะลิโอเฟอร์ดินานด์ไม่ได้ครับโรนโดบุกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณแท็บมิโตมะเนสตาเก็บได้เก็บได้แต่บุกไปข้างหน้าก็ยังไม่ค่อยถึงกองหน้าเท่าไหร่นักนะครับเกมรุกของคุณเปิมเบลยกมาให้บับแบ้บอลกระดอนแล้ว เข้าซองของเอ็ดวินฟานเดอร์ซา ตอนนี้ต้องแก้จังหวะเกมบุก บุกไปให้ถึงพื้นที่อันตรายบ้างด้วยนะครับคุณเปิ้มนะครับเคาะมาสวยๆเบิ้ลไปทางฟิลิปลามครับเติมมาสวยเหมาะเจาะเลยครับคอสมาลูกนี้โค้งลูกนี้เข้าไปเลยเอาละครับหลุยส์ซัวเรสครับเห็นเงียบๆแบบนี้บอลมาถึงตัวไม่ทำให้ผิดหวังครับ stunning cross edge crossing จากฟิลิปลาม จริงๆบอลมันตกแรงใส่ศีรษะแรงมากนะครับแต่ว่าหลุยส์ซัวเรสสัญชาตญาณครับยัง ประคองเคาะเบาๆครับมันระยะมันเผาขนจริงๆครับหมดสิทธิ์สำหรับดีด้าดูครับ edge crossing ครับ เอาละ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโอกาสบุกไม่ค่อยมากครับแต่ว่าพอบุกมาแล้วได้ประตูเลยทีเดียวเชียวนะครับคุณปื้ม ตีเสมอในช่วง ก่อนเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ ในรอบรองชนะเลิศเราเตะกันแปดนาทีในชีวิตจริงนะเอามาสวยๆอีกเลยครับผมเหลี่ยมนี้แล้วโดนเสียบอาจารย์โอ้โห อาจารย์จะให้อภัยหรือเปล่า ซูเล่นะพอละใจขออภัยครับลีโอเฟอร์ดินานด์โอ้โหดูครับ โอ้โหถ้าถ้าชีวิตจริงนี่คุณคิดว่ามันต้องเหลืองต้องแดงอะไรไหมแจกไหมเนี่ย ได้จุดโทษเอาเหลืองเหลืองครับ โอ้เหลืองยังใจดีนะเนี่ย <laughs> เอาแล้ววัดดวงกันแล้วครับเปเล่ยิงตรงกลางปานินก้าเข้าใส่ไปดีด้าเลย รุ่นน้องทีมชาติบราซิลนะครับคนละคนละยุคกันคนละยุคกัน <laughs> โอ้โหจังหวะ มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะการเล่นนะครับบางทีเนี่ยคือรูปเกมดูเหมือนว่าจะดีกว่าครองบอลได้เหนือกว่านะครับแต่พอบอลมันเสียกลางทางหรือว่าจังหวะมันไม่เป็นใจนิดเดียวเท่านั้นเองเปลี่ยนเกมทันทีนะครับคุณปื้มจ่ายมาแล้วเปเล่เหลี่ยมดีกว่าลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับประคองเหลี่ยมถึงแม้จะตัวเล็กกว่านะแต่ประคองเหลี่ยมหนีไม่ให้โดนกระแทกง่ายๆนะครับแล้ว ฝั่งของคุณแท็บก็ต้องตัดสินใจเสียบเลยครับ วัดดวงเลยเพราะว่า patch นี้เนี่ยเสียบมันได้ผลดีนะครับผมแต่มันไม่ได้ผลกับช็อตนี้ครับโดนจุดโทษแล้วก็เสียประตูแล้วก็โดนดีที่ไปโดนใบแดงนะครับ เอาละกลายเป็นฝั่งของคุณปื้มนำ เฉยเลยครับ
There will be three minutes added time.
<laughs> ดูเหมือนจะครองบอลบุกได้น้อยกว่านะครับแต่นี่คือบอลกลมๆครับ แล้วมาอีกแล้วครับโมเมนตัมจะเสียหรือเปล่าครับทำชิงวันทูโอหาบอลไม่เจอครับโรนัลโดยังคืนมาที่ซัว เลส ยังมีความใจเย็น double touch และซัดเข้าประตูไปโอ้กลายเป็นสามลูกรวดเลยครับคุณปื้มดูครับโรนัลโดแก้ได้นะครับแล้วซัวเรส double touch หลบเหลี่ยมบล็อกนะครับยังยิงเข้าประตูไป หมดสิบบล็อกสำหรับ
The goal scorer,
กองหลังแล้วก็ประตูเลยครับ
number nine,
โอ้โหดูฮะโรนัลโดยังแก้ได้ครับตวัดมาไม่มีธงขึ้นนะครับยังมีความใจเย็น
Luis
double touch สัญชาตญาณครับแล้วยิงลูกนี้นุ่มๆเข้าประตูไปโอ้โห เมื่อกี้นี้ เมื่อห้านาทีสิบนาทีก่อนนี้ยังตามหลังอยู่เลยนะครับศูนย์หนึ่งนี้ตอนนี้สาม สามลูกรวดครับ โอ้โหแล้วเสียโมเมนตัมเลยไปเลยหรือเปล่าครับคุณแท็บกำลังใจจะเสียไปเลยหรือเปล่าครับ โอ้โหจบสี่สิบห้านาทีแรกครับ ห้าสิบห้าต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือครองบอลมากกว่าด้วยนะครับฝั่งของคุณแท็บแล้วก็มีโอกาสยิงมากกว่าด้วยนะครับ
Just a quick announcement, we would like to inform you that C C T V is now in operation for your safety.
แต่ทว่าโดนไป สาม ดอก ต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยบางคนนี่ถอดใจกดออกเลยนะถ้าไปเล่นการเล่นปกติในการเล่นออนไลน์เก็บอีวงอีเวนต์อะไรพวกนี้นะใช่ป่ะ เออแต่นี่การแข่งขันครับผมสู้กันให้จบสู้กันเต็มที่ครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีเวลาอีกเยอะครับอีกครึ่งหนึ่งนะครับสลับฝั่งกันแล้วนะครับมาตัวสำรองเหมือนจะไม่มีเปลี่ยนนะครับซัวเรสมาให้มาที่โรนลโดโรนลโดดึงเข้าขวาแล้วมันทันแล้วยิงอีกแล้วโอ้โห อะไรครับเนี่ย ดูครับความมั่นใจมาแล้วแม่อดทนคือหัวใจเลยครับดูครับ อดทนรอจังหวะที่ตัวเองจะเข้าทางจริงๆครับคุณปื้ม
After forty-eight minutes is
โดนกดดันตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกตอนเริ่มเกมนะครับ
number seventy-five.
แต่พอบอลเป็นใจแล้วเนี่ยไม่พลาดโอกาสในความนิ่งนะครับจังหวะคล้ายๆกับหลุยส์ซัวเรสเมื่อกี้เลยนะครับ double touch แล้วซัดลูกนี้เข้าประตูไปเพราะฉะนั้น skill double touch นี่ขาดไม่ได้ต้องไปใส่นะฮะตัวไหนไม่มี โอ้กลายเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งเฉยเลยครับ โอ้โห stun ไปเลยครับตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นเกมต่อสู้นี่คือ คุณแทบ stun ไปเลยนะครับโดนตุ้ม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 นะ โอ้แต่เวลายังมีครับอย่าเพิ่งถอดใจครับเขาไม่ถอดใจแล้วก็ไม่ถอดใจครับคึงๆไปตามวิถีของเราครับจะแพ้ชนะ double touch แล้วยังหลุดเท้าอีกโอ้โหเบล เคียวไปก่อนครับเราก็ข้างหน้ามีซัวเรสกับโรนลโดพร้อมวิ่งอยู่แล้วครับแต่ลิโอ อ่า มันไปเสียจังหวะรูปเกมเปลี่ยนตอนลูกจุดโทษของเปเล่นั่นแหละครับ เอาละครับมาอีกครั้งนึงครับบุกมา ขอคืนบ้างแล้วครับดึงเข้าสวยครับมาแล้วแปเอ้เลมบัปเป้โอ้จันเสาซ้ำตรงนี้ธงขึ้นไหมไม่ขึ้นก็เอาแล้วครับสองประตูต่อสี่ครับ จากโยฮันครอยฟ์ คนเดิมครับและลูกซ้ำเหมือนเดิมด้วยนะครับลูกแรกที่ได้มาก็คือซ้ำลูกเซฟของฟานเดอร์ซาแต่ว่าลูกนี้ก็เป็นฟานเดอร์เสานะครับไม่ใช่ฟานเดอร์ซา <laughs> แต่หน้าเข้าตั้งแต่ double touch stunning ของเอ็มบัปเป้แล้วนะครับเนี่ยเหลี่ยม เหลี่ยมจังหวะเบียด หลบมาได้แล้วนะครับ โอ้โหเอาแล้วครับ ไม่ยอมแพ้หัวใจไม่ยอมแพ้ รูปเกมก็ยังสู้ได้อยู่นะครับผมไปฮะอีกสองประตูฮะสำหรับฝั่งของคุณแท็บครับ เวลาอีกเหลือเฟือฮะ ฝั่งของคุณปื้มจะมีการ หวั่นเกรงหรือเปล่าหรือว่าจะถูกกดดันแล้วรูปเกมจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่านะครับหรือว่าในภาษาพวกเราอาจจะเรียกว่าโมเมนตัมนะ จังหวะ แนวโน้มของจังหวะเกมรูปเกมจะเป็นยังไงนะครับ อ่าบอลกลับคืนมาได้นะครับคุณแท็บ มิโตมะ ไปที่ยอนครับ โยนครับรอจังหวะครับมาที่บัปเป้ไปที่มิโตมะไอ้บัปเป้ครับหมุนสวยแล้วครับบัปเป้โลก แต่โยกหลบ เวียร่าได้ก็มาเจอตูลามครับยังไปขโมยมาได้ครับตัดมาได้แล้วให้มาที่โยฮันคริสตีดูเรียกเข้าไหมไม่เข้า goal line technology ยังไม่ทำงานครับนาฬิกาข้อมือของพี่โรนนี่ยังไม่สั่นนะครับ ไม่ตั้งปลุกไว้ บอลยังไม่ข้ามเส้นนะครับแต่ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คือจะต้องมี วี อาร์ เช็คแล้วนะ ไม่แต่นาฬิกาไม่สั่นมันก็ไม่เข้าเนาะไม่สนใจแล้วครับคุณปื้มบุกมาทันทีแล้ว turn ใส่แล้ว turn อีกทีนึงโอ้ นี่แสดงให้เห็นว่า ไม่หวั่นนะไม่หวั่นนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะถูกกดดันแค่ไหน ถ้าพร้อมเล่น skill เนี่ยแสดงว่าโอ้โหมาหลุดเฉยเลยโรนัลโดช้าไปนิดนึงครับบิซาก้ามาขโมยจากด้านหลังครับแล้วสวนกลับมาทันทีนะครับคุณแท็บมิโตมะมิโตมะโอ้ยโดนเสียบไม่ฟาวอาจารย์อาจารย์เล่นต่อไปแล้วมิโตมะให้ไปที่เอ็มบัปเป้คืน one two โอ้โหช่วยกันดีครับแนวรับของคุณปื้มและบอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่ม แล้วเหลือเวลาประมาณไม่ถึงยี่สิบนาทีครับได้เวลาอันเป็นสมควรนั่นแหละครับ ต้องมีการ ส่งตัวสำรองลงมาบ้างนะครับแล้วก็มีการปรับโอ้โหโรนลโดก็มีเหมือนกันนะ โรนลโด big time ก็มีเหมือนกันนะครับฝั่งของคุณแท็บนะครับเบลก็มีฮะ ตัวสำรองมีพร้อมส่งลงมาเสมอนะครับแต่ผมกำลังมองหาแบ็คขวาเนี่ยเหมือนแบ็คขวาจะขาดแคลนหรือว่าไม่ไม่รู้ว่าชอบวันบิสก้าเป็นส่วนตัวหรือเปล่า <laughs> ไอตัวสำรองเหมือนจะไม่มีแบ็คขวา หรือเปล่า <laughs> เออ เอาละฮะเหลืออีกสองประตูครับเวลาเหลือประมาณสักไม่ถึงยี่สิบนาทีในเกมนะครับ ก็พอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวขอดู โอ้โห อันนี้เป็นแผน เอฟ สิบหก หรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> เหมือนเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก ถอดกองหน้าเหลือตัวเดียวนะครับแล้วก็ยัดกองกลางมาสามนะครับสี่นั่นแหละแล้วก็ เซนเตอร์สามนะครับมีวิงแบ็กยืนข้างๆ ป้องกันจู่โจมจากด้านข้างด้วยนะครับ สองประตูฮะ จะกดดันได้แค่ไหนนะครับคุณแท็บเปิดเข้าใส่เลยแล้วกันโรนลโดพร้อม airline ครับแต่ว่าไม่ถึง บอลเป็นของคุณปื้มนะครับยกไปข้างหน้าเดมเบเล่ลงมาใหม่ครับลาเฟเรียลตัวจี๊ดจี๊ดตัวสดๆลงมานะครับพร้อมวิ่งเสมอนะโดนสวนกลับมาตู้มเดียวนี่คือวิ่งหายเลยนะครับกองหน้าพร้อมวิ่งอยู่แล้วครับคุณปื้ม แฟรงกี้เดยองดักได้แล้วยกทันทีเลยครับผมไงเอ็มเดมเบเล่วิ่งครับไม่ได้บุสเกตออกไปที่วิตินยาบุสเกตอีกทีนึงครับ รอประคองอ้อยเอ้ยแน่แน่แน่เวลาพร้อมเข้าครับประคองไว้เฉยๆครับโอ้ chip and run ไม่ได้ไม่ผ่านเนสตาแต่บอลยังเข้าทางอยู่ครับยังได้บุกต่อครับวิตินยาหลบเหลี่ยมได้แล้วไปต่อครับวิตินยาวิตินยาเข้าซ้ายแล้วไม่ยิงครับจะให้โรนลโดไปปั๊มกับเนสตาเอาชนะไม่ได้ แล้วโรนลโดมาขโมยมาได้ครับสวยโรนลโด stunning stunning ใจไปย้อนเอาโอ้โหโอ้โหเสียบอลไปเลยยังไงดียังไงดีหลุดไหมไม่หลุดมาเอ้าแม่เกือบไปลิโอเฟอร์ดินานด์ถ้าได้หลุดนี่สบายใจเฉิบเลยนะครับเดมเบเล่พร้อมวิ่งฮะ ยังกดดันเรื่อยๆครับกดดันมาต่อเนื่องนะครับแต่โดนขโมยแล้วฮะโดนขโมยต้องระวังโดนสวนกลับด้วยนะครับถ้าเสียอีกหนึ่งประตูนี่ชวดฉลูขานเถาะเลยหรือเปล่าตอนนี้ก็ยากแล้วนะครับแล้วยกไปพร้อมวิ่งได้เลยเอ้าไม่พร้อมครับอเล็กซานโดคอสตาคูตา วิตินยาไปบุสเกตโอ้หันไปดูเวลาเหลือไม่ถึงห้านาทีแล้วครับตอนนี้ บุสเกตออกมาที่ยอนครับยัดไป โรนัลโดพลิกพลิกเข้าขวาแล้วครับเอาแล้วครับโรนัลโด ไม่ฟานฟานเดอร์ซาครับ มันไม่ได้ข้อออกมุมเท่าไหร่นักนะครับคริสเตียโนโรนัลโดดูครับ โยกหลบมาได้แล้วนะครับแล้วก็มันกดไม่เข้ามุมเท่าไหร่นะครับ เอบินฟานเดอร์ซายังมีแรงดึงดูด <laughs> ลูกบอลไม่ได้ไกลตัวมาก อ่าเป็นลูกเตะมุมครับ ลูกที่สี่ตอมจะมาต้องนับลูกที่สามก่อนแล้วครับบุสเกตขึ้นลูกนี้สู้ตุลาไม่ได้บอลสองแถวสองมีเก็บไม่ได้ครับเอาละบอลของคุณปื้มแล้วเตะโอ้โหโดนกดดันต่อเนื่องครับแพ้หรือชนะไม่รู้แล้วครับทันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามาเดนิสลอ โอกาสนี่คือกดดันต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับตั้งแต่กดหยุดเกมเปลี่ยนแผนมาเนี่ยโอ้โหแล้วก็จบไปที่สกอร์เดิมครับทุกคน โอ้โห ต้องบอกว่ารูปเกมเกมนี้น่าจะเปลี่ยนตั้งแต่จังหวะการเสียจุดโทษนะครับผมแล้วทำให้ ทำให้คุณปื้มมีโอกาสแล้วเนี่ยไม่พลาดดูโอกาสยิงครับเก้าครั้งนะครับมากกว่าของบอลมากกว่ามีโอกาสยิงมากกว่าแต่นี่คือฟุตบอลครับไม่ว่าจะเป็นเกมหรือในชีวิตจริงนะครับผม ผลลัพธ์นับกันที่สกอร์สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็เป็นคุณปื้มนะครับเอาชนะไปสี่ประตูต่อสองนะครับผมก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับลุ้นแชมป์แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเคยเข้ามาชิงครั้งหนึ่งแล้วแต่ก็ได้รองแชมป์ไปนะครับอ่ะจะเป็นใครที่จะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ระหว่างคุณเว้นนะครับพบกับคุณปื้มฮะติดตามรับชมในคลิป บี ซี อี แอล คลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับใครไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ